ผมก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับคนดูนะครับ ก็ผมสร้างเองนะครับก็เข้ามาเยอะๆนะครับ ก็คอมเมนต์ด้วย แล้วเปิดเลขห้องให้ มา มาครับ เก ไปเปิดภาพซ้อนดูก่อนแม่งโคตรแหลก จี ที อาร์ นะครับ ดูกันว่าเขามีบัตรไหม น่าจะมีนะครับ มีแน่นอนแหละ ต้องมีแหละ นันทัวร์นาเมนต์วันโอ้โหเหี้ยแม่งคนนี่ใหญ่เลย อะไรครับ โอเคครับ มาสร้างห้องไหมครับ ผมมีบัตรสร้างห้องอยู่ เล่นไหมครับ อ๋ออ๋อสวัสดีครับ ครับ เข้าเข้าห้องเข้าห้องเลยครับเห็นคิวเลยเนี่ย มาเลยครับ เนี่ยผมมีบัตรสร้างห้องเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่ครับ จะเล่นไหมครับเดี๋ยวผมสร้างเองแล้วน้องมีบัตรไหมอะ อะไรเนี่ย ไอวอลอะไรเนี่ย โอ้กัน ไม่อีกแล้ว พี่เสียตังค์อีกแล้ว แล้วพี่แต่งตัวละครผู้หญิงก่อน แล้วเดี๋ยวพี่สร้างเองครับไม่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 เป็นไรครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ
I love feeling the wind in my hair.
เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย ตอนผมขอแต่งตัวก่อนนะ โอ้ไม่ได้ดาวน์โหลดจบแล้ว <coughs> เข้ารอเลยครับ โอเคครับน้อง อ่าแล้วอย่างนั้นพี่ขอแต่งตัวก่อน โอเค ก็ได้ละได้ได้แป๊บนึงนะ อะไรเนี่ย อ๋อดูก่อน แล้วพี่ไปเอาโอ้ยมาก่อน เอาไอ้วันนี้ดีกว่าง่ายดี มามาน้อง พี่สร้างเอง ดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะรหัสเนี่ย สี่สี่ เกม เก็บหมดสิบสามวินนะเหลือสองร้อยโอเคเงินพันห้า น้องว่าไง นี่ โอเค มาครับ ติดคิวครับมาเลยครับไอดีห้อง ห้าแปดหกสี่หกหกนะ รหัสหนึ่งสองสามสี่ห้า มาครับพี่รออยู่ โอเคครับ เข้ามายังเอ่ย พี่รออยู่นะ แต่พี่พิมพ์ให้ดีกว่าง่ายดี เลขห้องก็ตามนี้นะ นี่นะครับเลขห้องนะคะ ไอเนี่ยเอาไหน อะไรครับเนี่ย เอาไหนหมายความว่าอะไรครับ ไอดีห้องห้าแปดหกสี่หกหกครับ เชี่ยกดผิด โอ้กดผิดจบแล้ว รหัสห้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออค้าง แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะน้องแป๊บนึงนะ